สวัสดีค่ะ เรื่องแม่แม่แชร์มันมันกับ momchannel วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่โรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมสุดพิเศษสำหรับสมาชิก momchannel ของเรานะคะ นั่นก็คือกิจกรรม Meet and Greet Mama Secret นะคะ กับคุณแม่สุชาแห่งบ้านกลมกิ๊กค่ะโอ้โหขอบอกว่าวันนี้นะคะ มีคุณแม่ที่ได้รับสิทธิพิเศษมาร่วมกิจกรรมของเรา ถึง แปด ครอบครัวเลยนะคะ แล้วก็เมนูวันนี้ที่คุณแม่สุชาเตรียมมาไว้นะคะสองเมนูค่ะ อยากรู้ว่าเมนูที่ว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในเลยค่ะ
ประทับใจกับกิจกรรมนี้มากค่ะ อยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าอยากจะมาร่วมกิจกรรมอะค่ะ
และจะมาทุกครั้งที่บอก
ต้องขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับกิจกรรมอย่างนี้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ถึงเดินมาไกลก็ไม่หวั่นค่ะ
วันนี้ก็สนุกดี สนุกดีค่ะที่ได้มาทำแบบนี้ สาวๆสมัยนี้จะได้ทำอะไร
และแล้วก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะกับกิจกรรม Meet and Greet Mama Secret กับ momchannel นะคะ โอ้โห จะบอกว่าบรรยากาศทั้งสนุกสนานตื่นเต้นแล้วก็อบอุ่นเป็นกันเองมาก ครั้งต่อไปอย่าลืมนะคะ อยากรู้ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรดีๆอีก ติดตามได้ในเว็บไซต์ momchannel ดอท คอม หรือ Facebook momchannel นะคะ สวัสดีค่ะ